หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ครั้งหนึ่งเขาเคยสร้างชื่อให้กับตัวเองจนกลายมาเป็นหนึ่งในฮีโร่ของสโมสรช่วยกอบกู้วิกฤตของทีมได้สำเร็จ นั่นก็คือในรายของทางนาธาเนียลฟิลิปปากกหลังเจ้าเวหาของทีมเราเมื่อเขาได้กลายมาเป็นแกนหลักสำคัญย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนที่บรรดาแนวรับตัวหลักของเราต่างก็ได้รับบาดเจ็บโดยพร้อมเพรียงกันแบบไม่ได้นัดหมายไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดค์โจเอลมาติฟและโจโกเมสที่ต่างก็บาดเจ็บยาวก่อนจะเป็นฟิลิปที่ก้าวขึ้นมาจับคู่กับอีกหนึ่งดาวรุ่งของทีมเราอย่างทางรีสวิลเลียมจนช่วยให้ทีมเร่งฟอร์มกลับมาได้ในช่วงท้ายซีซั่นและจบ top four พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ทว่านับจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งของเขาเอาไว้ได้และถูกปล่อยยืมตัวออกไปในหลายโอกาส เช่นเดียวกันกับการที่มีหลายสโมสรพยายามจะติดต่อขอซื้อตัวเขาแบบถาวรแต่สุดท้ายก็เป็นตัวของเยอร์เก้นคล็อปที่ตอบปฏิเสธในการจะขายเขาออกไปหลังต้องการให้เจ้าตัวอยู่เป็น backup ให้กับทีมเพื่อเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดแบบที่เราเคยเผชิญหน้ามาดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าเส้นทางของฟิลิปกับทางลิเวอร์พูลนั้นอาจจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เมื่อสโมสรมีการตัดสินใจลงมาอย่างเด็ดขาดแล้วว่าจะยอมปล่อยตัวเขาออกไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวเองก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น นั่นจึงหมายความว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของทีมเราในการจะขายเขาทำเงินกลับมาให้กับทางสโมสรก็จะมีการนำเงินค่าตัวเรานั้นกลับมาลงทุนกับทีมใหม่ซึ่งก็จะเป็นไปตามนโยบายของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลคนใหม่แต่หน้าเก่าของทีมเราที่เขาต้องการจะให้ทุกๆการย้ายเข้าหรือย้ายออกสามารถสร้างผลประโยชน์ให้กับสโมสรได้สูงที่สุด ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกหนึ่งแข้งชื่อดังแต่เป็นในส่วนของแนวรุกกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปแนวรุกดัชแมนของทีมเราหลังจากเขาทำผลงานให้กับสโมสรอาจจะยังไม่ได้เปรียงปร้างมากนักจนตกเป็นเป้าหมายถูกแฟนบอลของทีมเราเองวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงยามที่เขาไปลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ซึ่งเจ้าตัวก็กลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งสำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพั ยี่สิบสี่ ในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดตัวของกักโปเองก็ออกมายอมรับเลยว่าผลงานของเขากับลิเวอร์พูลมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจ้าตัวคาดหวัง แต่เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำงานหนักต่อไป เพื่อที่จะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาให้จงได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับนักฟุตบอลทุกคนเลยนะ กักโปกล่าว มันไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถทำผลงานได้ดีอยู่ตลอดเวลาบางครั้งมันก็มีเหมือนกันที่สิ่งต่างๆอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง แล้วหลายๆครั้งมันก็อาจจะไม่เข้าทางคุณด้วย แต่นี่แหละมันคือฟุตบอล สิ่งสำคัญก็คือการที่ผมได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้อย่างทางลิเวอร์พูล มันมีผู้คนที่สุดยอดมากมายอยู่ที่นั่น ซึ่งคอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดอันที่จริงแล้วต้องบอกว่าพวกเขาช่วยเหลือทุกคนภายในทีมยามที่เราต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก พวกเขาทำให้ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และก็คอยช่วยเหลือผมในทุกๆด้าน ผมคิดว่าในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา มันมีหลายเกมมากๆ จนผมแทบจะจำไม่ได้แล้วว่ามันมีเกมใดบ้างที่ผมเล่นได้ไม่ดี แต่ผมก็แค่เก็บสิ่งเหล่านั้นเอาไว้และนำมันมาใช้เป็นแรงผลักดันในการเดินหน้าทำงานอย่างหนักต่อไป ผมมีความสุขอย่างมากที่ผมจะสามารถแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของผมกับทีม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในสโมสรของเราเองกันบ้าง หลังจากมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลวางมือจากการคุมทีมของเราไปและเป็นทางอาร์เนอร์สตรัทเฮดโค้ชดัชแมนที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ต่อจากเขา นอกจากนี้มันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานสตาฟโค้ชอีกมากมายในหลากหลายตำแหน่งรวมไปถึงในฝ่ายบริหารของสโมสรที่ก็มีการดึงตัวผู้อำนวยการฝีมือดีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาช่วยเหลืองานอีกหลายต่อหลายคน ทั้งนี้หนึ่งในปัญหาที่ทีมของเราเผชิญหน้ามาตลอดช่วงเวลาหลายปีนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสไตล์การเล่นและการฝึกซ้อมตามแบบฉบับของเยอร์เกนคล็อปที่เน้นหนักในเรื่องของการใช้ร่างกาย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic ก็มีการระบุออกมาแบบชัดเจนเลยว่านี่แหละคือจุดที่ทางผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลต้องการจะแก้ไขมันให้ได้ในยุคของกุนซือคนใหม่ ด้วยเหตุนี้มันจึงกลายมาเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ทำให้ทีมหันมาเลือกตัวของซารอตได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นทายาทของคล็อปดังกล่าวข้างต้น เพราะหากเราย้อนกลับไปดูสถิติของเขาในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสมัยที่เจ้าตัวคุมทีมอาเซอักมาต่อเนื่องมาถึงการคุมทีมเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมบรรดาลูกทีมของเขาก็แทบจะไม่ค่อยประสบปัญหาในเรื่องของประวัติอาการบาดเจ็บแบบนั้นเลย นี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริหารของทีมเรามีความเชื่อมั่นว่ามันจะสามารถช่วยเกื้อหนุนให้ทีมที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพอยู่แล้วสามารถดึงผลงานที่ดีที่สุดและความสามารถที่ดีที่สุดของทีมออกมาได้เมื่อเราสามารถใช้งานนักเตะที่มีอยู่ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่มันควรจะเป็นหลังมันส่งผลให้เห็นมาแล้วในหลายๆ ครั้งว่าอาการบาดเจ็บเหล่านั้นสามารถทำร้ายทีมของเราได้และส่งผลกระทบไปถึงผลการแข่งขันด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าขึ้นมากับการไล่ล่าตัวทางเอแดซอนมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางอัตแลนตา เมื่อมันมีสื่อในประเทศอิตาลีพยายามจะโหมกระแสข่าวนี้ขึ้นมาอีกรอบหลังเขาเองเคยมีข่าวอย่างหนักกับทีมของเรามาแล้วเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่เรื่องดังกล่าวจะเริ่มซาลงไป ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดก็ออกมายืนยันในประเด็นนี้ว่านี่คือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจอย่างจริงจังและถึงขั้นที่มีการติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของเขามาแล้วในหลายโอกาสด้วย แต่จนถึงปัจจุบันมันยังไม่ได้มีการเดินหน้าเปิดการเจรจาเพื่อขอซื้อตัวนักเตะกับทางต้นสังกัดของเขาอย่างทางอัตแลนตาแบบเป็นทางการ ผมเห็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลมากมายที่มีการสอบถามกันเข้ามาว่ามันมีอัปเดตอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างไหมโรมาโน่กล่าว แต่จนถึงตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆที่คืบหน้าไปอย่างมีนัยยะสำคัญนะ มิดฟิลด์ยังคงเป็นตำแหน่งที่ทางลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมขอยกตัวอย่างลิเวอร์พูลเองมีการติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวของเอเดซอนมิดฟิลด์จากทางอัตแลนตามาแล้วหลายครั้งด้วยกัน เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการพิจารณาสำหรับการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาแต่มันไม่เคยมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาเข้าไปเพราะลิเวอร์พูลรู้ดีว่าดีลนี้มันไม่ง่ายแล้วมันก็มีความซับซ้อนด้วย ทางอัตแลนตาเองไม่ต้องการจะขายนักเตะระดับท็อปสองคนในแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาออกไปไม่ว่าจะเป็นทางเทิร์นคูปไมเนอร์และเอเดซอนแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าใช่เลยตัวของเอเดซอนคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบทว่าในเวลานี้มันยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆมันยังไม่มีนักเตะคนไหนทั้งนั้นที่อยู่ในลิสต์ที่พวกเขาจะสามารถการันตีได้ว่าจะได้ตัวมาอย่างแน่นอน มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูสถานการณ์ล่าสุดของทางแอนโทนี กอร์ดอน ปีกตัวเทพของทางสาลิกาดง นิวคาสเซิลที่ถูกทีมของเราตามเกี้ยวพาราสีอย่างหนัก หลังจุดยืนของลิเวอร์พูลมีความชัดเจนว่าอยากจะได้ลายเซ็นของเขามาครอบครอง และตัวของกอร์ดอนเองก็แสดงออกด้วยเช่นเดียวกันว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์เหมือนกัน นั่นจึงทำให้นิวคาสเซิลรู้สึกเป็นกังวลใจกับดีลนี้เป็นอย่างมาก และล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Talk Sport สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าพวกเขาได้เตรียมมาตรการในการตอบโต้เอาไว้แล้วด้วย นิวคาสเซิลพร้อมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลให้กับแอนโทนี กอร์ดอนรับเอาไว้พิจารณาเพื่อเป็นการกันท่าความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆ Talk Sport ระบุ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษกำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางลิเวอร์พูลแต่เส้นตายของพรีเมียร์ลีกในเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วมันทำให้นิวคาสเซิลตั้งใจจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้ กอร์ดอนเหลือสัญญาในปัจจุบันอีกสองปีด้วยกันและหากเขายอมต่อสัญญาฉบับใหม่นิวคาสเซิลก็พร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้เขาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากในตอนนี้ที่เจ้าตัวรับอยู่ที่ หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ